ครับต่อไปหมายเลข2นายธนัทหวังมีหมายเลข8อัญวัฒน์หงสีดำพงษ์หานสุวีหมายเลข15เจษฎาพงษ์หมายเลข21กิติพงษ์มาลาการ
เฮ้ยนั่นน่ะพุ่งวาบเลยเมื่อกี้เนี่ย เข้าท่านี่ตรงเนี้ยอ๋อ แม่ง้างไม่ได้เว้ย ยกประตูนั่นไง เอาให้ดีนะ นั่นน่ะมันพามาได้ นั่นไง นั่นไงลูกเนี้ย ลูกเนี้ยเอาเลย
0-0ครับ เราจะหาผู้ชนะโดยการเตะหน้าจุด
มายิงเต็มข้อเลย ดี ยิงดีเว้ยยิงดีเว้ย ไอ้นี่เซฟนะเนี่ย นี่ไง ตรงกลางจริงๆ เนี่ยนี่แหละไปต่อถ้าเซฟก็ชนะเลย ตายเขา ของเลย ไม่ต้องต่อแล้ว นั่น นะ กูว่าแล้ว ยิงเบามันยิงเบา สวัสดี เฮ้ย ลูกต่อลูกแล้วเนี่ย
เป็นไงเป็นไง
เป็นดีเลย
ประตูมันหลง
แพ้เลย นี่ไงแพ้เลยเอ้าเขายิงก่อนเรา เขายิงก่อนเราเขายิงเข้าแล้วเรายิงตามแล้วตอนนี้เพราะมันเสมอ4-4แล้วเข้าอ่ะประกันคนหลัง เพราะบอลมัน เอาแล้วใคร